ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่นเจมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มสิส่งให้ปิดจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ
แบบดีดีแบบคนดี
อืม
แดง
โอเค
น้ำเงินเหรอน้ำเงินหรือแดง
แดงเลยเดี๋ยวกดแดงแล้วโอเค
แดง แดง เป็นแดงแรงสามเท่าไอ้น้องโอ้โห
โอ้โห
ทำไมฝั่งเรารู้สึกว่ามันเสียเปรียบเสียเปรียบเอาไม่ใช่นี่ว่าเฮ้ยอัปเดตใหม่พี่
เฮ้ย เฮ้ยมี Skibidi dop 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 เย่เย่
พี่ พี่ ไอพีกลับมาฐานก่อนอยู่ไหนเนี่ย
ฮะไหนเอาอยู่บนท่าเรืออยู่ในเรืออยู่บนเรือ
เอาถ้าเรือไหนเรือ destroyer หรือเรือเปิดเครื่องบิน
เรืออะไร red aircraft เลยเนี่ย
ชื่อมันเท่ยังวะ
ไปขับเครื่องบินก่อนเลย
แบบนะ
ขับเครื่องบินก่อน
มันมีสุ่มของด้วยอะพี่
เอ้ย
สุ่ม skin ว่ะ คิดเค สุ่มของ
<laughs>
บ้าเดี๋ยวพี่ไปรับอีน้องน้องอยู่ไหนบอกพี่มา
โอเค ได้เลย
เรือลำไหนเล็กหรือใหญ่น้อง
เรือใหญ่อ่ะกลางกลางแม่น้ำอ่ะอยู่ระหว่าง B กับ C อ่ะเห็นปะ
ลำนี้เหรอ
กำลังยิงกันอยู่เลย
ลำนี้ปะ
ใช่ใช่ลำนี้เอาเลยเลยมานี่มานี่
โอ้ เห็นเครื่องบินลาวาปะ
เห็นนั่นไหน เอาไปไหนแล้วอ่ะมานี่
นี่
อยู่ลำนี้อยู่ลำนี้นี่นี่
ลำนู้นเหรอ
เออ
ครับ
อ่ะรอกระโดดอยู่
ครับ ลดความเร็วอยู่
<laughs> ท้องฟ้าก็กลายเป็นสีม่วงอยู่ดี
มา ขึ้นมา
ๆมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าไปเลย
วิชามาร หักเลี้ยว เราสีอะไรวะสีแดงใช่ไหม
อืม
แต่จุดสีหย่อนพิษร้ายที่ชื่อว่าไอพีเข้าไป ไปกัดกร่อน
อืม
เฮ้ยพีกัดกินจากภายใน พร้อมนะเพื่อนกัดกินจากภายในอ่ะ
อืมพร้อมแล้ว
กัดกินจากภายในนะเพื่อนแผนเราเตรียมมาแล้วเฮ้ย
<laughs>
พีสนใจป่ะข้างๆไม่เอาเนาะเอาจุดตีกันเอาจุดตีกัน
อืม ได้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 
เอาสนุกกันเอามันก่อนเอามันกัน
<laughs> อืม
เสกมันตาเสกมันตาเสกมันตาลีไลคาถา
เอาตามตามเอาตามตามเอาตาม
ลงช้าๆลงนิ่มๆไม่น้องนี่
เออ นั่นแหละ
โคตรท้าทายอำนาจมืดเลย
มาแล
ตั้งใจลง้มาก
วยึดจุดเล
เสกมันตาเสกมันตาเสกมันตาลีไลคาถา
ย <laughs>
เอาดิเอาดิเปรี้ยวตีนใช่เปล่า มันนี่มาเดี๋ยวพี่ใช้ตีนให้เนาะเอ้ย
เฮ้ยระเบิดนะระเบิด
มีกัดกินจากภายในพี่มันขึ้นฝั่งแล้วพี่มันขึ้นฝั่งแล้ว
เฮ้ย
เตรียมยิงมันให้พุนเลยน้องคำสั่งจากคอมมานเดอร์
อือยิงยิงนี่ล่วงไปเลย
เฮ้ยยา
อื
เฮ้ยกระตุกจังอ่ะ
มใส่เครื่องบินเหรอ
เฮ้ยพวกนี้มันเปรี้ยวจังวะมันคิดว่ามันเก๋ามากไปวะกูคอมมานเดอร์น้องนี่
อื ม
แต่กลางฟ้าไปดีสบายป่ะ เฮ้ยจุดบีมันอ่อนแอแล้วปวกเปียกมันเฉอะแฉะว่ะ
อืม
เฮ้ยแต่เรือฝั่งนู้นมันจะแตกแล้ววะ พี่กัดกินจะภายในยังเพื่อน
<laughs> กัดกินแล้ว
ชอบอ่ะกัดกินจะภายในหมดยากมันหมดทุกตัวยังเพื่อน
อืม ยังมีตัวขับเรืออยู่มีตัวขับเรืออยู่
ฆ่ามันขึ้นไปฆ่ามันขึ้นไปฟัดคอมันพี่อ้าวมันในนั่นหมดแล้วนี่หว่า
โอ้คนบานเลยคนบานเลยเออนั่นแหละ
เพลงติดหลุด ตอนนี้พีมอยู่ไหนวะ
ยิงอยู่
มันมีเครื่องบินปะ อ่ะ ศัตรูมีเครื่องบินปะเพื่อน
อืมมีบินไปละ <laughs> คันหนึ่ง
ผักกาดนี่น้อง
อืม อืม
เรือเอ้ยตามไปเดี๋ยวเครื่องบินร่วง
อืม อ่า
ไอพี่ แตกไปแล้วพี่เพื่อนพี่เพื่อนบ่าวพี่แตกไปแล้วเพื่อนบ่าวพี่ ปรับเรียบร้อย เรือโดนเครื่องบินแตก เฮ้ย โอ้ จะโอ้ โอ้ย 7K โดนดับหนึ่งเซิร์ฟฆ่าตายเจ๋งดับหนึ่งเซิร์ฟฆ่าตายวะโคตรพีค
อืม
เฮ้ยปกติกูไม่โดนฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่น่าเชื่อเอา ไอเวนตาไลไฟลุก
บินมาแล้ว
กำลังมาแล้ว
เออ
เอามันพรากำลังไป
อืม
ฝากบอกผู้สร้างด้วยว่าข้ากำลังไป มันมีเครื่องบินลำสูงบินสูงอยู่อะ
อืม
คนหลอยเลยมันคิดว่ามันบินสูงแล้วมันรอดว่ะนักแม่นปืน
อืม โอ้
นักวืดด้วยนักแม่นปืนเป้าสะอาดจากบ่
อืมอืม <laughs> ระเบิดไปเลย
ระเบิดระเบิดกลายเป็น ช็อกโกแลตมิน
ไปเราไปเกาะซีกันดีวะบุกถล่มมันเลย
เรียบร้อยอะ
อื้อยิงเข้าไป
เครื่องบินแม่งพังรัวๆเลย
ยิง ยิง อือ นี่อุ้ยบานเลย
อย่างนี้ต้องฆ่าหมกตบแล้วฆ่าหมกไก่
ทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะนี่ไงยิงเลยอือทำอะไรกันน่ะ
ลงเลย ลงเลยน้อง
ทรีลูเตโร ไปเลยโอ้โห วิ่งไปเลยเมฟเดลิก เมฟเดลิก เรามี Top Gun อยู่ที่บ้านแล้ว
งานเก็บงานเก็บงานมีพวกแมงหมี่แมงวันออกมา
Top Gun Roblox
เรียบร้อย บางละจัน Roblox
มาแล้วจัด Roblox
เรียกว่าบางละจัน Roblox เถอะลูกพี่ กระสุนหมด เฮ้ยหลบหลบหลบกระสุนหมดเฮ้ยเวลานอกเกมไม่เอาโหลโหลโหลนอกเกมนอกเกมไม่กระสุนมีหมดน้องน้องบ่าว น้องบ่าวกระสุนมีหมดน้องบ่าว เอ้ยน้องบ่าวใจเย็นน้องบ่าวเล่นพี่หมดหรอกน้อง <laughs> เรียบร้อยลงนับอะไรของมันวะ ซาได้ซาไปนะซาได้ซาไปนะน้องบ่าว เจอพี่บ่าวแน่ เจอพี่บ่าวแน่พี่บ่าวมาแล้วงั้น
เฮ้ยบินไปแล้ว
พี่บ่าวเติมแก๊สมาแล้ว ติ๊กมาเลย มาแน่มาแน่มาแน่
อือยิงเลยอือยิงเข้าไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหโคตรเลว โอ้โห อยู่ก็ไอ้นี่ โดนปืนพกฆ่าตายเป็นไง ความรู้สึกเป็นไงว่าการโดนปืนพกฆ่าตายนะ จะไหวอะไร ก็อยู่ขับก็มี ตกน้ำตาย โอ้โห กูตู้ไป คาราเบลเลยอะ ไอพวกรักลีลา เวลีลาไอพวกฆ่าหมาไอพวกรักคนฆ่าหมา
ใช่โดนแสงอาทิตย์ไป
ไอพวกสารเลวพวกชู้
มันต้องโดนแสงอาทิตย์
เออต้องดูตัวเด็กใช่
อืม
มันต้องโดนเด็กสเตอร์แมน
เด็กสเตอร์แมน โอ้โหชนะว่ะโอ้ยน่าจัง
เออ ง่ายง่ายง่าย
อืม
easy เฮ้ยได้ที่สามเองอ่ะ
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย้